There's not much to do when all I
ตอนนี้ประมาณ 35 องศานะคะ
is thinking.
ตอนนี้เราอยู่ที่
เปลี่ยนเสื้อเตรียมดำน้ำแล้ว ตอนนี้คือเหมือนนักกีฬาว่ายน้ำมาก โอ้ย เห็นไหมล่ะ
'Cause you're not here. It's been way too
หน้าสันเขื่อนสันขวาง
มีหน้าชน ฉันว่าเกินบอกไปมา เตรียมเม็ดมาให้บอกอยากให้เหมือนกันทุกคนนะคะ เป็นสีดำขอบคุณนะคะ
ค่ะ
กินเบียร์นะคะอร่อยอร่อย
เออใช่ไหมหรอก
ไม่ใช่ว่ารับเดียวต้อง
อะไรปฏิกรรมและการคิด
นี่นะคะ เข้ามาจากตรงนู้นทางเข้าก็อาจจะแบบลึกลับหน่อยนะคะ แล้วข้างในก็จะเป็นอย่างนี้
บอกพอฮาเนี่ย
เป็นแอ่งน้ำใหญ่เลย
อย่าเล้งหล่ะนะ ไม่โซนเติมดีแล้วไม่โซนต้องไปแก้ได้
นี่เดี๋ยวเราจะ
ไปแก้ได้เพื่อน
มาถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันนะคะ
สุดเบ
เน้นเลยนะ ปิดนิมิตหมายความว่าไงอ่ะ
นี่คือเรามาตีมน้ำตาลขาวครีมนะคะนี่คือความน้ำตาลขาวครีม
หน้าเทาแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะ
นอนไม่ไหวแล้ว
เราก็กำลังจะเดินไปทำคอนเทนต์ของเรานะคะ
Down beside you, I would,
โอ้ตอนนี้คือโลกเป็นสีส้มไปหมดแล้วค่ะทุกคน
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see
นี้เอาไหมนะไม่ตอนแรกทุกคนจะต้องยืนฟังเดียวก่อนนี้
I would.
ถึงกับหมุนหมุนรอบหนึ่งนั่นไปเลยตึง เอาถึงกับหมุนใช่ไหมนี้หมุนแบบนี้
อ๋อหมุนไปข้างล่าง แล้วต้องมีปืนเดียหมุนด้วย
นั่นแหละ มันเนี่ยถึงมันจะหันไปทางมันก็จะหันไปทางนู้นมันเลยโอเคมา
Talk on the phone.
หันไปทางนู้นมันเลย
ก็ไม่แลกกันนะว่าเพื่อนก็ท้ายมาแต่มันท้ายลงมาเห็นน้ำกันต้องรู้ว่า
ข้างบน
ก็ขึ้นไปข้างบนนู้นเลย
ตอนนี้ประมาณ 35 องศานะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ ทะเลทรายเด็กค่ะ
แต่ดูการแต่งตัวเหมือนกับ
นี่เราเดินขึ้น
ก็คือ
ตัวฉันนี่คือ
ทาลาดนั้น
ความเดินป่าว่าเพื่อน
โอเคทาลาดนั้นก็คือลาดลงที่ไม่มีคนแล้วนะ
คนเดิน
Been gone for way too long.
นี่เราลงมานะคะ
If I could lay down beside you,
ก็
มันเถียงเนาะ
I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see
เก็บดอกไม้ไปทำ prop นะคะ
you soon. If I could lay
ตรงนี้ทำอะไรกันคะ
เก็บให้ฉันหน่อยเถอะ
หันมาหน่อยได้ไหมคะ
down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't
นี่นะคะ เป็นวิวข้างบน
changing.
And even if you're gone, I will remember you're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really
ผู้เสียสละของเรานะคะที่นู่นเราไป survey พื้นที่หรือว่าไปเก็บดอกหญ้ากันนะคะ
matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside
สุดสุดถึงไม้สุด
ไม่ถึงค่ะ
หมุนมั่งเลยหมุน
ในน้ำมันเอาขึ้นได้แล้วแต่ว่าไม่เอา
you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would.
บายบาย
ตรงข้างล่างนู้นอย่าเดินมาใต้เล่นอยู่ตรงนี้
โอ้
Part of our culture. Oh, look at him tremble. He's gonna burst a blood vessel because I dissed his wife.
Don't you like it when these diamonds look like respect? Come a little closer, sexy boy, and
มาเลยนี่ดีเราลงไปในน้ำเลย
ชัดชาดารัดชัดชาชาดารัดอู้จัดจาดารัด
เราเดินเลือกกันมาแล้วนะคะ เราก็เลยตกลงกันที่นานสวรรค์เมื่อกี้ก็เข้าไปตรงชมดาวแล้วนะคะ เดี๋ยวไปติดต่อกัน เมื่อกี้ชมดาวคนละ200นะคะ ที่นี่ไม่แน่ใจว่าคนละเท่าไหร่ อันนี้เป็นราคาห้องพักนะคะ ติดต่อตรงนี้เลย อันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศ
When nothing really matters, that's all I want.
มีห้องอาหารด้วย มีสระว่ายน้ำใหญ่โต
I hope that you are safe.
มีค่าล่องแก่งคนละ
คนละ
200นะคะ
200ใช้คนละครึ่งแบบคนละ100
แล้วก็เราเห็นลานตรงไหนนะสวยๆอ่ะ ข้างล่างนั่นเลย ทุกคนคือเห็นมา อ๋อใช่ ตรงนี้ ตรงนี้ไง โอ้โอ้โหน้ำข้นมากแม่ โอ้ย เห็นไหมล่ะ
ที่นี่ก็สร้างหินสร้างอะไรเหมือนเป๊ะเลย
That I will see you
นี่คือต้าวานะคะ เออ น้ำข้นมาไหม นี่ข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้มีสไลเดอร์ยาวด้วยค่ะ ยาวมาก สไลเดอร์คือแบบคนที่พร้อมแล้วนะคะ เอาแอคท่าค่ะ ชิบฉับชิบฉับ ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนเสื้อเตรียมดำน้ำแล้ว ตอนนี้คือเหมือนนักกีฬาว่ายน้ำมากเพื่อนบอกนักกีฬาว่ายน้ำและเดี๋ยวก็ไม่แน่ใจว่าจะเอาโทรศัพท์ลงไปดีไหมอยากได้GoPro จังเลยหรือว่าอยากได้โดรนบินรอบข้างบน ตอนนี้ก็ เดี๋ยวไปดำน้ำกัน น่าจะไม่ได้เอาโทรศัพท์ไป เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อใหม่แล้วถ้ามันพัง ซึ่งมันเคลมว่าดำน้ำได้ก็เหอะแต่เราก็ ไม่เสี่ยงดีกว่านะคะ ไปค่ะ ทุกคน สรุปว่าเราได้ผ่าไปนะคะ เพราะว่าเขามีถุงซิปล็อกขายให้ถุงละ60 บาท จริงๆที่บ้านก็มีแต่ว่าไม่รู้ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะคุ้มหรือเปล่ากับ60 บาทที่เราแลกไป อันนี้เป็น
พี่ฝากอันนี้ไว้ในรถนะ
ได้ครับ
เป็นเสื้อชูชีพ
เอาไม่เอาอันนี้ก็
อ๋อขอบคุณค่ะ อันนี้สวยกว่านะ อันนี้
แล้วแต่
ขอบคุณค่ะ นี่ น่ารักมากเลย ขอสีเหลือง
ไม่เอา
มันเล็ก
ไม่เล็กเอาเลย
ฝากช่องด้วยนะเดี๋ยว
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
มีคนกันซีนอ่ะ
เหมือนมันของเลย
พร้อมไหมคะ
ไม่วนนะไม่วนเดี๋ยว
ไม่ มันก็ต้องไปตามน้ำเลยนะ ไป
โอเค ไหนอะ
มันไม่มีของฉันนะ
ไม่ก็ถูกแล้วแค่นี้แหละ
โอเค ไปกันเลย
ตอนนี้นะคะ
เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปล่องแก่งกันแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะนั่งรถไป 8 กิโลนะคะพี่
เหมือนพายุ depression เข้าเหมือนวันก่อนเลยค่ะ
ระยะทางล่องเรือ 5 กิโลนะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมง เดี๋ยวลองดูว่าเราจะเสร็จ
เราดูทางเข้า
แล้วเราดูว่าโทรศัพท์เราจะน้ำเข้าหรือเปล่านะคะว่าโซงกันน้ำเราจะใช้ได้หรือเปล่า
จะคุ้มไหม
ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวดูถนนนะคะ ตอนนี้ถนน
มันอันนี้ถนนทางไปนะคะ ตอนนี้เขากำลังทำถนนสี่เลนอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นล่องแก่งแบบ ยาวๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นล่องแก่งชมดาว อันนี้เป็นครัวฮาลาลเลย ทุกคนสนุกสนานมาก
เย้ ถนนดีแล้ว นี่เลยนี่ระยะทางที่ไปนะคะ ตอนนี้ก็คือหันหน้ากันสุดฤทธิ์เราก็คือนั่งนี้นะคะ ไปค่ะ8 กิโลยาวไปยาวไป
Will see you soon. If I could lay
ล่องแก่งที่นี่จะปล่อยน้ำจากสันเขื่อนนั่นเองนะคะโอ้จิกหน้าเรา
สันคือ
หน้าสันเขื่อน
หน้าสันเขื่อนสันขวา
มีหน้าชนเขื่อนไหมคะ
ระยะทางที่เรานั่งเรือนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของเราด้วยนะคะ ถ้าเราเก่งเราก็พาย ได้นานเราก็พายได้เร็วโอ้นี่นะคะไปแล้วค่ะทุกคนระวังตุงเราด้วยค่ะจะตุงเพราะเราอยู่สูงอะสูงเพื่อนเลย เดี๋ยวเราลงก่อนดีกว่านะคะ กลัวค่ะกลัว
คุณพี่ดูทางค่ะ คุณพี่ดูทางค่ะ
ไปค่ะ
พี่เบรกค่ะ
พี่อย่าเบรกแรงนะคะหนูอยู่สูงค่ะ
หนูขึ้นไปทำไมคะ
ไม่รู้ทำไมค่ะ
หนูอยากได้ภาพค่ะพี่ ยัง ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะชิวๆ
ปล่อยเบรกไหมคะ ปล่อยเบรกเลยค่ะ
ไหนเราดูนะคะเราไม่เห็นทางเลยค่ะว้าว
ถ้าเบรกหมดค่ะแล้ว
ปีก็เร่งเลยวุฒิไม่เท่าไหร่วะ
พี่เขาบอกว่าพาเบรกหมด
ไม่เท่าไหร่
ไหลลงในรถ
แล้วเราจะล่องกับรถนะคะ
เดี๋ยวคือโลกอะไรก็คือฉันสมาวุฒินาก็คือปักหัวก่อน
น้ำใสมากเลยค่ะมาค่ะเราต้องใส่สายล่างนะคะ
ใส่ล่างนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใส่ข้าวล่าง
โชคดีของเรานะคะที่วันนี้มาน้ำไม่ใสโชคดีมากเลยค่ะ พี่ปกติที่น้ำเยอะไหมนี่แบบนี้เขาเรียก อันนี้จะน้ำเยอะหน่อยนะคะ
ไปกันได้ไหมไม่แน่
ขอตัด
If I could lay down beside you,
ทุกคนระวังเรือลุนตูดนะคะ
I would, I would.
ยืนท้ายตรงนี้เดี๋ยวมารับ
มาแล้วค่ะ
I would.
ซึ่งเราก็ไม่ได้เก็บโทรศัพท์ด้วยไม่ทันแล้ว
นี่ทำอย่างนี้